สวัสดีค่ะ สาวมลคนอีสานค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบปลาดุกแบบง่ายๆแบบบ้านๆเฮาเนาะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำเนาะจ้ามันสิมีอิหยังแหน่เนาะจ้า ปลาดุกเราแกะเอาเนื้อแล้วเราก็เอามาฟัก ฟักให้มันมุนแล้วก็เราก็ เอามาลวนก่อนเด้อจ้ะเพราะว่ามันบ่ทันได้เราย่างมันบ่ทันได้สุกดีปานใด เอามาลวนให้มันสุกก่อนเด้อจ้ะ พอสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งเครื่องปรุงเนาะจ้ะสิมีหยังแหน่ อันนี้ต้นหอม ต้นหอมหั่น อันนี้หอมแดงหั่น ใบสะระแหน่ ใบผักชีใบเลื่อย มะนาว ข้าวคั่ว ผงปรุงรส น้ำปลา พริกป่น ปลาดุกเราสุกแล้วเราจะมา ใส่เครื่องปรุงเนาะจ้ะ ต่อไปเราก็ใส่พริกป่น แล้วแต่ อันอยากเผ็ดหน่อยเผ็ดหลาย แล้วก็ใส่ข้าวคั่วจ้ะ ให้มันหอมๆ อันนี้ก็ ผงปรุงรสจ้ะใส่นิดนึงจ้ะ น้ำปลา2 ช้อน คนให้เข้ากันจ้ะ ต่อไปก็ใส่ ต้นหอมจ้ะ ใส่หอมแดงลงไป ใบสะระแหน่ ผักชีใบเลื่อย หรือว่าหอมเปรย์บ้านนอกเฮานะจ๊ะ คนให้เข้ากันจ้ะ อันสุดท้ายเราก็ใส่บักนาว แล้วแต่มักเปรี้ยวก็ใส่หลายๆจ้ะ คนให้เข้ากัน แล้วล่ะจ้าลาบปลาดุกเฮา พบพ้อกันในคลิปหน้าแล้วจ้า สวัสดีค่ะ